ช็อกโกแลตชั้นเลิศครับ เชิญครับ เชิญรับกินไปเลย
高級
ช็อกโกแลตเหรอ ชั้นเลิศแปลว่าอะไร
値段が
แปลว่าราคาแพงมากแล้วก็อร่อยมากยังไงล่ะครับ
ドキドキ。
อืมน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 ม โอ้โหกินแล้วกินเข้าไปแล้วเจ้าบ้า
バカめ。そのチョコ
ช็อกโกแลตนี่ใส่ยาพิษที่รุนแรงไว้เพียบเลย
うまいな。
อร่อยจัง
人間のチョコより
อร่อยกว่าช็อกโกแลตมนุษย์อีกอ่ะงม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 
そうっすか。
งั้นเหรอครับ
お前、
แกตลกดีนะ
面白いやつだな。
จะมาเป็นทาสรับใช้ก็ได้นะ
家来にしてやる。
เอ๊ะ
どうもありがとうございます。
โอ้ขอบคุณมากครับ เฮ้ย
いい気になるなよ、このデブ。
อย่ามาทำได้ใจไปหน่อยเลยเจ้าอ้วน จำไว้ดีเถอะ
ギタギタにぶっ飛ばしてやるぜ。
จะซัดให้ปลิวให้ไปให้หมดเลย